สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC เหมาเครื่องบินทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ รถเกี่ยวก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือพัดลมหม้อออยนะครับ ตัวหนึ่งรอลูกปืนอยู่นะครับ แล้วก็ ซุปเปอร์ลินนะครับ อันนี้ต้องไปซื้อที่ศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็พักรถเกี่ยวไว้ก่อนนะครับ มา ลุยรถเทรลเลอร์ของเรานะครับ เนี่ยตอนนี้ให้แชมป์ไล่เกียร์อยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือบันไดขึ้นนะครับ ฝั่งขวา หลังจากที่เราตัดออกนะครับ ตัวที่มันงอตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยที่เราตัดออกนะครับ เพราะว่ามัน เนี่ยมันเบี้ยวนะครับ เหล็กตัวนี้ เอามาให้ดูเลยนะครับ ตัดออกไปครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เจีย ให้แชมป์เจียแต่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตัดเหล็กใหม่นะครับ มาแปะเอานะครับ เอาท่อนใหม่นะครับ มา ต่อแทนตัวที่เบี้ยวนะครับ ต่อแทนตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวที่มันเบี้ยวนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเจียอยู่นะครับ ใกล้จะได้แล้วนะครับ นี่คือส่วนของบันได เดี๋ยวพวกนี้ก็จะไล่เก็บเลยนะครับ พวกรอยแตกรอยร้าวนะครับ ที่แมคโครไปเหยียบนะครับ แล้วมันแตกนะครับ เนี่ยนะครับขาตั้งก็ทำเสร็จแล้วนะครับ สองตัวนะครับ ตัวเล็ก เอาแบบเดิมเลยนะครับนี่ตัวเก่า นะครับ ทำแบบเดิมเลย นะครับเนี่ย เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ ขี้เกียจหาแบบใหม่นะครับ พอดีเรามีเหล็กตัวนี้เหลืออยู่นะครับ ก็เลยทำแบบทรงเดิมเลยนะครับ นะตอนนี้ก็ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขาตั้ง ของเรานะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เอามาเจียแต่งเรียบร้อยนะครับ นะ ก็เหลือแต่ เชื่อมต่อเหล็กบันไดตัวนู้นนะครับ แล้วก็เอาไปเทียบเชื่อมเปะกับตัวรถนะครับ นี่ครับ ก็รอดูเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะถ่ายดูเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้ก็เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ
เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ
นี่นะ เดี๋ยวให้ดูรอยเชื่อมโอ้โห เอาอย่างนี้เลยนะครับโชคดีนะครับที่ได้ลวดเอลนะครับ น่าจะผ่านอยู่นะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับตัวที่เราเอามา แปะใหม่นะครับ นะท่อนนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมตัวนี้ใส่แล้วนะครับ เตรียมที่จะยกขึ้นแล้วครับ
นะครับตอนนี้กำลังจะยกครับ
อ่ะสู้กินได้แมวบางโอน
ลองดูก่อนครับจะใส่ได้ไหม
อันดับแบบจ้า
อ่านคุณบ่
แม่คออ่านรู้เจ็บเนาะ
แมนแมนข้างนอกเลยเหรอ ฮะฉันอยู่กับตามมาได้เลยนั่น
โอ้โห
เอ๊ะไหลเลย
สวยงามมาก นี่ขาตั้งใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม
ดันมา
ว้าว
ดันมาติด ติด ติดเอ้าดันมา
โอ้ยยอมเอ้ย
ดันมา ยืดลุงเว้ย
เอา
เจ้า อ่ะดันมา
เอิน เอิน โอ้โห นะเช็คเช็คเช็ค
เบิ่ม
เรียบร้อยครับข้างหนึ่ง นะครับใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวลองยกดูหน่อยว่าจะขึ้นไหม ตอนนี้เราก็เอาเบ็ดเนี่ยครับมาพ่วงบันไดนะครับลูกเดียว นะไม่รู้ว่าจะยกขึ้นไหวหรือเปล่านะครับ
ครับมิด
พอได้อยู่นะครับ
น้องต้องเจียเจนที
ฟืดด้วยมืออ่ะ
จุนโจ
มันยังไม่สนิทครับ
ต้องเย็นเขาอีก
อ๋อ ติดรอยเชื่อมหรือเปล่า
เจ็บอ่ะข้างนอก เจ็บอ่ะข้างนอกสังเกตแกง
อ๋อติดปลายนิดหนึ่ง
ลายแต่
เดี๋ยวให้เชื่อมเจียออกนะครับ ถ้าพับมันจะได้สนิทนะครับ เนี่ยบันได มันจะพับสนิทเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยวมาลุยต่อพรุ่งนี้เช้านะครับ มองไม่เห็นแล้ว ครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ นะ นี่นะครับ วางตำแหน่งได้แล้วนะครับ เนี่ยตัวนี้ที่เราทำมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเหลือเชื่อมนะครับต้องไปเชื่อมกับตู้ใหญ่นะครับ เนี่ยสองตัวนี้นะครับ ตู้เล็กมัน กลัวไม่อยู่นะครับเดี๋ยวไปเชื่อมเอาลวดเอวนะครับ แต่ว่าต้องถอยไปหลังบ้านนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันเล็กนะครับ ตู้เชื่อมอยู่หลังบ้านนะครับเดี๋ยวถอยรถไปเชื่อมที่หลังบ้านนะครับเนี่ยเฉพาะตัวนี้ พวกนี้ผมก็เก็บหมดแล้วนะครับเนี่ย ที่มัน รอยแตกรอยร้าวนะครับ ไล่เชื่อมเก็บเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมใช้ไปก่อนนะครับ ตัวที่มันร้าวๆนะครับเนี่ย ยังไม่มีเวลาทำใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ไปเชื่อมตัวนี้เสร็จก็มาประกอบหางนะครับก็เสร็จเลยนะครับ บันไดเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็เหลือข้างหน้านะครับ เหลือตัดตรงเนี่ยครับ เดี๋ยวเราชมนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีอีกวันนะครับ โอ้วันนี้ก็ กลับมาแชะอีกแล้วครับ โชคดีนะครับที่2 วันแห้งนะครับเราได้ทำ นะครับไม่งั้นก็ไม่มีที่จะทำนะครับมันแฉะนะครับ พอดีฝนหยุด2 วันนะครับแห้งก็เลยเนี่ยครับได้มาเก็บบันไดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ
ตัวใหญ่จะนะ
ตัวนี้ก็เป็นออปชั่นเสริมนะครับ นะ เนี่ยเอาเหล็กมาแปะไว้นะครับ เวลาบันไดลงมันจะกันพอดีเลยนะครับ เนี่ยใส่แล้วนะครับสองข้าง แล้วก็มีเชื่อม เก็บรอยร้าวนะครับพวกนี้ก็ไล่เชื่อมหมดเลยนะครับ นี่ครับตัวที่มันร้าวๆนะครับ ไล่เก็บหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่เรียบร้อยนะครับ ใช้ได้เลยครับเสมอกันแล้วนะครับ ไม่มียุบไม่มีอะไรแล้วนะครับ เนี่ยตัวที่มันบี้นะครับ ตัวที่เรา เชื่อมแปะคืนนะครับตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับใส่เพลาตัวนี้ใหม่ เพลาเก่ามันเบี้ยวหมดแล้วนะครับ ขาตั้งใหม่ครับ ขาตั้งใหม่ เก็บรอยร้าวนะครับ ก็ไล่เชื่อมเก็บหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองยกขึ้นให้ดูนะครับ ก็โชคดีนะครับที่ฝนหยุด2 วันนะครับก็เลยได้มาทำตรงนี้ให้เสร็จนะครับ เนี่ยไม่งั้นก็เนี่ยครับวันนี้ก็วันที่3แชร์อีกแล้วนะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็ตัดแล้วนะครับข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่งนะครับใบลูกหมูหมดนะครับ เนี่ยตัว แผงข้างของเรา นะครับ ตัดออกแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเหลือตรงแหว่งๆตรงนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะหาเหล็กมาปิดเอานะครับ อีกข้างหนึ่งยังไม่ได้ตัดนะครับ พอดีใบตัดหมดนะครับ